เครื่องออกกำลังกาย Smith Machine รุ่น HERCULES จาก Power Reform ผู้นำนวัตกรรมด้านเครื่องออกกำลังกาย มาตรฐานส่งออก USA หนึ่งใน Smith Machine จาก Power Reform ที่รวมเอา Smith Machine Power Rack บาร์โหน Pull Up Station Weight Storage ทั้งหมดนี้ไว้ในเครื่องเดียว สำหรับคนที่ต้องการเน้นการออกกำลังกายขา สะโพก ด้วยท่า squat รองรับทั้งแบบ Smith Machine และ Free Weight วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ผลิต HERCULES เป็นของคุณภาพสูง แข็งแรง โครงสร้างเหล็กหนา เคลือบสีกันสนิม Powder Coating บาร์เบลเทคโนโลยีโรลเลอร์ ลื่นกว่า เงียบกว่า ดูแลรักษาได้ง่ายกว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกปืนแตก หรือลูกปืนเป็นสนิม รองรับน้ำหนักได้มากถึง 150 กิโลกรัม ใช้แผ่นน้ำหนักมาตรฐาน 1 นิ้ว และแผ่นโอลิมปิก 2 นิ้ว เพิ่มน้ำหนักได้ตามต้องการ ระบบ Double Safety ปลอดภัยแม้เล่นหนัก ด้วย safety ถึง 2 ชั้น จึงมั่นใจสามารถยกน้ำหนักเองได้ แม้ไม่มีเทรนเนอร์หรือผู้ช่วย สามารถใช้ได้กับเก้าอี้ยกน้ำหนักทุกรุ่น รองรับการเล่นอกบน อกกลาง อกล่าง สามารถเป็น Power Rack นำบาร์เบล 2.2 เมตร มาใช้งานร่วมกับเครื่องได้ทันที โดยตัวเครื่องมีทั้ง J-hook และ Safety Arm เป็น Free Weight Safety ถึง 2 ชั้น บาร์โหนแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ถึง 180 กิโลกรัม และยังมี Weight Storage ที่เก็บแผ่นน้ำหนักถึง 6 จุด เพื่อความเรียบร้อยอีกด้วย และยังให้อุปกรณ์เสริมมากถึง 3 รายการดังนี้ J-hook Safety Arm Resistance Band Peg และนี่คือตัวอย่างท่าเล่น Smith Machine รุ่น HERCULES จำนวนหนึ่งเท่านั้น และนี่คือ HERCULES เครื่องออกกำลังกาย Smith Machine ที่แข็งแกร่ง ปลอดภัย สามารถใช้งานหนักได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริหารแบบ Weight Training ทั้งแบบ Weight Machine และ Free Weight แล้วมาฟิตไปด้วยกันนะครับ
Power Reform, innovative fitness equipment.